เอ
ตู้เย็น้
ยเลือกตู้เย็นนะฮะนี่นะฮะน้องมิวกอดตัวเองน้องกัฟกอดน้องมิวนะครับถูกต้องครับผมปิ้งปองปิ้งปองได้ไปหนึ่งคะแนนข้อต่อไปครับผม ถ้าอากาศร้อนมากๆเลยครับจะเลือกอะไรครับ
ร้อนมากๆ
เลือกอะไรครับ
เออตู้เย็นก็ได้มีของกินด้วย
เอ้ย อันนี้ก็ถูกต้องเหมือนกันนะครับเพราะว่าอากาศร้อนเนี่ยได้ทั้งได้ไปสองคะแนนครับผมเอาข้อต่อไปนะครับผมหากซื้อไอศครีมมาจะต้องไปแช่ที่ไหนครับ เอ๊ะ แหม
ไปแช่ในแอร์ได้ไหมครับ
คำถามคำถามนี่เหมือนเหมือนป้อนมาให้ทางนี้ตลอดเลยนะฮะถูกต้องครับผมสามคะแนนไปแล้ว ข้อต่อไปครับถ้าหนาวเกินไปจะเลือกปิดอะไรครับ เดี๋ยวนะถ้าหนาวเกินไปปิดแอร์ที่เข้าใจได้แต่หนาวปิดตู้เย็นครับผมหากในบ้านมืดมากเลยนะครับจะเลือกอะไรครับ
ฮะ
หากในบ้านมืดมากจะเลือกอะไรครับ
แต่ตู้เย็นมีไฟนะ
ของผมผมนอนเลยไง
คำถามที่เป็นกำกวมมากเลยนะฮะหากในบ้านมืดมากจะเลือกอะไรครับ
ผมเปิดแอร์นอนเลย
หากบ้านมืดมากก็จะเลือกกอดนั่นเองครับผมให้คะแนนไปเลยครับผมถูกต้อง เวลาบ้านมืดๆก็คือตอนจะนอนนะครับเปิดแอร์ถ้าหากต้องอยู่ที่กลางทะเลทรายจะเลือกอะไรครับ เรามีเครื่องปั่นไฟไหมครับผม
ก็ไปไปโอเคครับ งั้นผมเอาตู้เย็น
เอาผมเอาแอร์แล้วกัน
ตอนนี้แอร์กอดตู้เย็นตู้เย็นกอดแอร์แล้วนะครับผม
เพื่อหิวน้ำไงพี่
ความจริงแล้วว่ากลางทะเลทรายก็ได้ทั้งคู่นะฮะจะอยากได้ทั้งตู้เย็นได้ทั้งแอร์นะฮะไฮเออร์พร้อมจัดให้ถูกต้อง
จะได้
เย่
อ่าข้อต่อไปนะฮะถ้าหากต้องซื้อของขวัญให้กันและกันอ่าถ้าน้องมิวจะซื้อของขวัญถ้าน้องกัฟจะซื้อของขวัญให้น้องมิวจะซื้ออะไรครับผม
ซื้อเครื่องฟอกอากาศเลย
ไม่ใช่ซื้อก็ได้แค่แอร์ตู้เย็นครับ
อ๋อ
เอาผมเอาตู้เย็น
ผม
ผมเอาแอร์แล้วกัน
อืมส่วนผมเอาทั้งสองอย่างเลยครับผม
อ่า
นะฮะโอเคถูกต้องซื้ออะไรก็ได้นะครับผมน้องกัฟบอกว่าอยากซื้อตู้เย็นให้น้องมิวส่วนน้องมิวบอกว่าอยากซื้อแอร์ให้น้องกัฟนะฮะ
ครับ
เลิกก่อนได้แล้วครับผมนะฮะตอนนี้ <laughs> ข้อต่อไปนะครับผมแหมคุณนี้จะกอดกันตลอดเลยนะ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ถ้าจะต้องมีเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนี้ในบ้านทั้งหมดสิบชิ้น
อืม
จะเลือกอะไรครับ เลือกแอร์ครับอ๋อนี่ก็เลือกแอร์เหมือนกันนะครับผม
ตู้เย็นมาทำอะไรครับ
ก็เป็นคำตอบที่ถูกใจมาก ถ้าเกิดตู้เย็นสิบชิ้นแสดงว่าต้องเป็นคนชอบกินชอบทานมาก
เราต้องเป็นบ้านเราต้องขายของเยอะ
แต่ว่าแอร์สิบชิ้นนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าบ้านเราก็มีหลายห้องใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกห้องนอนนะครับบางคนติดในห้องน้ำก็
ใช่ครับ
ๆอืมครับ
มีห้องครัวนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นแอร์นั่นเองถูกต้อ
เย
ง
้
เพราะฉะนั้นนะฮะจากแปดข้อทั้งหมดนะฮะที่มีคำถามมานะฮะ